สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะกับ Mileyhomemade วันนี้เราจะมาทำช็อกโกแลตคัสตาร์ดครีมแบบง่ายๆกันค่ะ เรามาเริ่มทำกันเลยนะคะ โดยเริ่มจากนำเกลือนะคะ ผสมกับตัวนมสดค่ะ แล้วตามด้วยแป้งข้าวโพดนะคะ หรือแป้งกวนไส้หรือแป้งอเนกประสงค์ก็ได้ค่ะ หลังจากนั้นก็จะเติมส่วนของไข่แดงลงไปนะคะ ผสมส่วนผสมทั้งหมดเนี่ยให้ละลายเข้ากันนะคะ โดยเฉพาะแป้ง ต้องให้ละลายหมดนะคะ พยายามอย่าให้เป็นเม็ดหลังจากนั้นนะคะเราก็จะตั้งกระทะนะคะ ใส่น้ำตาลทราย แล้วก็ใส่ส่วนของของเหลวที่เราผสมไว้แล้วนะคะ วันนี้เราใช้ตัวเป็นกระทะตัว non-stick นะคะ เราก็ป้องกันการขีดข่วนเราก็จะใช้เป็นพายยางนะคะ ค่อยๆผสมค่ะ จนกระทั่งส่วนผสมเนี่ยข้นแล้วก็เหนียวนะคะ พอส่วนผสมเนี่ยข้นเหนียวตามที่เราต้องการก็ปิดไฟนะคะ เติมช็อกโกแลตลงไป ตัว dark choc นะคะ ในวันนี้เราใช้ 70% ค่ะ แล้วก็เนยสดนะคะ ผสมนะคะ แล้วก็บี้บี้กันจนกระทั่งตัวเนื้อช็อกโกแลตเราเนี่ยเนียนนะคะ แค่นี้เองค่ะง่ายๆ สูตรนี้นะคะก็จะเข้มข้นแล้วก็หวานน้อย เพื่อนๆลองชิมดูนะคะ ถ้าสมมุติว่าอยากจะได้หวานกว่านี้เราก็สามารถเติมน้ำตาลได้ตามชอบนะคะ หรือว่าถ้าขมไปเราก็ลดตัว dark choc ก็ได้ค่ะ เพื่อนๆลองทำกันดูนะคะ ตัวนี้สามารถใส่เป็นไส้ขนมปัง ไส้โตเกียว หรือว่าไส้ขนมอื่นๆได้ หรือว่าจะเป็นไส้ซาลาเปาก็ได้ค่ะ ลองทำกันดูนะคะง่ายๆ แล้วก็อย่าลืมติดตาม Mileyhomemade นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยค่ะ แล้วพบกันใหม่กับคลิปเมนูหน้านะคะ วันนี้ลากันไปก่อน สวัสดีค่ะ